สวัสดีชาว Socialcam วันนี้ก็พามาดูบ้านหนุ่มโสด บ้านใหม่เพื่อนเราอยู่ด้วยกันหลาย ๆ คน แต่ว่ามีสาวมาอยู่ด้วย อันนี้ของหน้าบ้านดูเฟอร์นิเจอร์หน้าบ้านนะมีอะไรบ้าง อันนี้ชื่อหมาโจเป็นหมาบ้า ต่อไปก็มาดูห้องนอน ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอนหนุ่มโสด แม็กแม็กแม็กจักกะแร้เหม็นบ่อยมันเลยต้องฉีดน้ำหอม คนชื่อแม็กเสื้อแดงนะ
ครับไหนดูดิ สวัสดีครับ
อ่ะต่อไปมาดูห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเหมือนห้องน้ำผีสิงมากอะไรมากโถส้วมก็เล็กเหลือเกิน บอลบอลบอลพี่มีชื่อบอล
อันมีรู้
มาดูหลังบ้านมาดูหลังบ้านมาดูหลังบ้านกัน หลังบ้านมีเครื่องซักผ้า แล้วก็มีห้องบนหลังคาด้วย ห้องบนหลังคาหนุ่มจอนหนุ่มจอนนอนอยู่หนุ่มจอน หนุ่มจอน ห้องบนหลังคาน่ากลัวมากไม่กล้าขึ้นไปดูไม่กล้าพาขึ้นไป กลับมาที่เดิม กันดีกว่าไปนี่สมาชิกแต่ละคนในบ้าน บ๊ายบาย